สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Unturned นะครับ ต้องเกริ่นปะ บทนำนะครับ นำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ก็คือว่าผมเป็น สมาชิกกลุ่ม Unturned อยู่หลายหลายกลุ่มอะนะ แล้วก็ โอเคแหละ ส่วนมากก็มีอะไรก็แบ่งปันคนอื่นนะ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามี คนบางส่วนนะครับ ชอบกักข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อทำเพื่อ <laughs> ไม่ใช่แบบคิดเอาเองซะหน่อย ไม่ใช่สูตร เอ้ยทำอย่างนี้นะครับ แล้วจะอย่างนี้สูตรคิดเองนั่นแหละก็แค่ รู้มากกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง เนาะ ยังกักอีก น่าเบื่อที่สุดนะครับ จะอ้างไม่รู้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันเอารูปมาโชว์นะครับ ขอตัดไม้อีกทีนึง เนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ ไม่เซอร์ไพรส์หรอก บอกไว้เลย เดี๋ยวจะสอนไอ้ Greenhouse นะครับ คือพื้นที่ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ การคราฟ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็บังเอิญว่ามีเมืองใหม่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บอลิวูดเนี่ย เป็นเมืองใน Walking Dead นะครับ ใช่ปะไม่รู้ สถานการณ์ก็ตายมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ skill มีปัญหานิดหน่อย ลดลงนะครับ ตายแบบตายโง่ๆนะครับ คือ เดินชนบ้างอะไรเงี้ย ซอมบี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วตอนนี้นะครับ เดินชนในเนี้ยแหละ ตอนนี้นะครับก็คืออย่างแรกคือจะมาล่าสัตว์นะครับ ก็เลยมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ชอบพลาดไปเดินชนเองเนี่ย ตีซอมบี้แล้วถอยหลังแล้วไปเดินชนเนี่ยโคตรโคตรโคตรโง่อะ <laughs> ตั้งแคมป์นะครับ เพราะแถวนี้มีสัตว์มากกว่าแถว เปิดประตูก่อน เข้าบ้านนะครับ ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้านะ แถวนี้จะมีสัตว์เยอะกว่า แถวที่ผมตั้งแคมป์นะครับ ก็เลยมาอาศัยอยู่ตรงนี้นะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ทำพื้นต้องสอนไหม ทำพื้น พื้นนู่นอ่ะ พื้นล่างอ่ะ กับพื้นบน ไม่ต้องสอนนะครับ มีเยอะแยะนะครับ มาสอนวิธีการ ทำ นี่มี2อัน ทำไปแล้ว อ้าว แล้วไปตัดไม้ทำหอยหลอดอะไรครับ ขออนุญาตเอาของเก็บก่อน <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเกี่ยวกับการเก็บของนะครับ แต่ไม่ค่อยจัดเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แต่ที่บ้านหลังใหญ่จัดนะว่า อะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่น่าจะมีนะครับ เฮ้ยท้องอืดว่ะ หิวข้าว ตื่นมายังไม่กินข้าวเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ คงต้องคราฟพื้นให้ดูนะ พื้นทำไงวะ ไม่รู้ <laughs> ไปหาเอง อันนี้คือพื้นข้างบนนะครับ ไม่ใช่พื้นข้างล่าง พื้นข้างบนคือที่อยู่ข้างบนน่ะ ลืมเลย ปุ๋ยไปไหนแล้ว ใครเห็นปุ๋ยบ้าง นี่ไง เนี่ยนะครับ วิธีการเราก็ต้องใช้ปุ๋ยอันเนี้ย ปุ๋ยอันนี้ก็ มี drop ที่ drop นะ เอาเป็นว่า drop ก็ที่เมืองนะครับ เมือง อันเบอร์ตันเนี่ย ซ้ายมือตรงเนี้ย อย่าไปชี้ นะครับ เดี๋ยววิ่งพาไปดูก็ได้ ถ้าใครจะ drop นะครับ แต่มีวิธีการนอกเหนือจากการ drop ด้วย เนี่ย ก็แค่เอาไอ้เนี่ยนะครับ วางหมิเข้าไป แล้วก็ใช้นะครับ เนี่ยเห็นไหมได้แหละ green ใช้ 4 อันนะครับ ปุ๋ย นี่เราก็ได้ greenhouse เอามาปลูกต้นไม้ได้ ซึ่งผมก็ปลูกไว้มากมายเยอะแยะ พื้นมันสร้างไปได้เรื่อยๆนะครับ ใครที่ไม่รู้จะสร้างเอา เนี่ย เห็นคนบางคนบอกถามวางพื้นทำยังไงให้มันต่อกันนะครับ คือเราเอาจุดจะเห็นไหมเนี่ย มาวางไว้แถวเนี้ย โป๊ะ เนี่ยนะครับ ก็ได้พื้น เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้ อ้าว ปุ๋ย ถ้าไม่ drop ทำยังไง ก็ สร้างเอา ตอนแรกคนคิดว่าโอ้โหมันปุ๋ยไม่หายาก แต่มัน craft ได้นะครับ โดยการใช้ผ้านะ ใครรู้แล้วก็ไม่ต้องแบบ โชว์นะครับ ถ้ารู้แล้วก็ไปสร้างคลิปมาอีกอันหนึ่ง <laughs> เอาคนไม่รู้นะ เพราะมันมีคนไม่รู้เนาะ ปิดไฟก่อน อันนี้กด G นะ ผ้าเนี่ยปกติเราเนี่ยจะได้นะครับลัก เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าใส่เลื่อยไปมันจะกลายเป็นโลบนะครับ นี่แค่นี้เอง ได้แล้ว6อัน ง่ายๆ เห็นไหม แล้วก็ไปคราฟต่อได้ นี่ได้ปุ๋ยนะครับ ไม่ยากเย็น เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื้อหาตั้งใจในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราใช้พื้นที่เป็นพื้นข้างล่างนะครับ ก็เอาพื้นข้างล่างอะคราฟมา แล้วก็เอานี้4อันไปใส่ อีกอันหนึ่งแถม คราฟเป็นลักใช่ไหม เราใช้ลักเนี่ย มาคราฟให้เป็น bandage แล้ว bandage เนี่ย เราสามารถคราฟให้เป็น dressing ซึ่งไอตัวเนี้ยมันลดไอตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วกัน ปืด เห็นไหมครับ เพิ่มเลือดแล้วก็ลด อะไรก็ตามอ่ะ เห็นคนนู้นก็บอกอย่าง คนนี้ก็บอกอย่าง เอาเป็นว่า พิษแล้วกัน ง่ายๆ เนาะ เรียบร้อย เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่ที่ดอกปุ๋ยนะครับ ถ้าใครแบบ แต่เชือกมันหาง่ายนะ หาไม่ยากเลยอ่ะ แต่บางทีโดดลงเนี่ย โดนไอ้นี่เองเนี่ย เสียวเหมือนกัน ทุบออกสักอันดีไหม ตอนนี้มีรถอยู่2คันนะครับ รถจิ๊บกับรถไอ้เนี้ย แต่ชอบใช้รถจิ๊บมากกว่านะครับ เพราะว่ามันมองเห็น แล้วจะขับเร็วกว่านิดๆนะ น้ำมันจะหมดแหละ คนเรามันต้องแบ่งปันนะครับ สังคมอยู่ได้ด้วยการแบ่งปันนะ เห็นเป็นอย่างนั้นแล้วก็เบื่อครับ คนในบางคนอย่างเงี้ย เป็นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ไอตัวพี่เนี่ย ผมเนี่ย คือโอเคแหละ มีงานมีการทำ มีบ้าน มีนู่นมีนี่ โอเค ครบหมดแล้วนะ รอดแล้วแหละ แต่พวกน้องๆอ่ะ ที่ทำตัวอย่างเงี้ย สังคมจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ตัวเราอะนะ ถ้าเราเป็นเราเห็นแก่ตัวสังคมก็เห็นแก่ตัวนะครับ สังคมอยู่ได้ด้วยการแบ่งปันนะครับ แล้วความรู้มันแบ่งปัน นี่คือรถที่ขับเร็วที่สุดนะในเกม แต่ว่าไม่ค่อยอยากขับ เพราะมันเร็ว เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย บอทเทนนิส เห็นไหม มีด้วย เราไม่ได้เอามาวางไว้เองนะ นี่เห็นไหมครับ แต่คล้ายจากเชือกมันก็ง่ายใช่ไหม นั่นแหละครับ วนไปเรื่องเมื่อกี้ ความรู้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราแบ่งคนอื่น เราไม่ใช่ว่าเราแบบพอบอกเขาแล้วเราแบบลืมอย่างเงี้ย อ้าว บอกเขาเนี่ยวิธีการคราฟเชือกทำอย่างนี้นะครับ พอบอกคนอื่นแล้ว ไม่ใช่ว่าวิธีการมันจะหายไปซะหน่อย เราก็ยังจำได้นะ ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะแบ่งปันคนอื่นบ้างนะครับ สังคมจะได้น่าอยู่เนาะ ปัจจุบันก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นยังไงมีแต่คนอยากได้อยากเอานะ ไม่มีคนแบ่งไม่มีคนปัน ก็เป็นอย่างเงี้ย ไอ้วาวาเนี่ยต่อไปก็ตายแล้ว ไม่เกิน100 ปี น้องๆไอ้ที่ยังอยู่ต่อเนี่ยยังลำบากอยู่นะ สังคมเริ่มจากตัวเรานะมาบอกคนนู้นสิคนนี้สิให้นักการเมืองสิให้เริ่มที่เราเริ่มที่เราทั้งนั้น นักการเมืองก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับ อย่าโกงตั้งแต่เด็กอย่าเห็นแก่ตัวเนาะ แล้วชอบเทศจริงๆเป็นไรเนี่ยจะไปบวชแล้วนะ โอเคนะครับ นี่ วิธีการหาโค้ช ง่ายๆนะครับ เห็นไหมได้ละ3อัน ได้ยินเสียงซอมบี้ ก็ยังคิดว่าค้อนเป็นสิ่งที่เอาไว้จัดการซอมบี้ดีที่สุดนะครับลองใช้มีดมา หลายทีแล้วอันนี้ก็ดีนะครับ มีเยอะดีเนี่ย มีเสื้อผ้า drop เราก็เอามาฉีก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 ได้นะครับ เอามาขับได้และอีกที่หนึ่งเป็นโรงซักรีดนะ อันนี้นะครับ แถวนี้มันดีนะครับ เมืองนี้ก็โอเคแหละ แต่เสียดายว่ามันไม่มีน้ำมัน ถังน้ำมันเราก็ต้องไปเอาที่ นู่นนะ ที่นู่นนะ แล้วเขาจะรู้ไหม ก็ ที่ ค่ายทหารนะครับ ทั้งถังแล้วก็น้ำมันนะครับ พาไปดูเมืองใหม่นะครับ เดี๋ยวใส่หมวกก่อน มีทั้ง NVG ใช่ไหม Night Vision Goggle นะครับ ทั้งที่เป็นแบบ Military แล้วก็ Civilian นะครับ แต่ว่าไม่ชอบใช้ ชอบใช้อันนี้ดีกว่านะ แล้วอันนี้มันคราฟไม่ยากด้วยนะครับ มันสว่างแค่ตรงหน้านะ อย่างอื่นมืด ทำไมขับรถอย่างนี้ล่ะ น้ำมันเหลือ 10% เขาปรับแผนที่ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเมืองใหม่อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็โอเคนะ มีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ ชื่อเมืองบอลิวูดเนี่ย ไอ้ป้ายนั่นเดี๋ยวค่อยมาพูดรายละเอียดในคลิปอื่นนะครับ เพราะว่า คลิปนี้มันมืดนะ รอให้สว่างก่อนแล้วกัน รายละเอียดอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามืด เดี๋ยวขออนุญาตมาจอดใกล้ๆปั๊มน้ำมันเนาะ โอเค เนี่ยนะครับ เมือง อ้าว เดินติดนะครับ ทหาร มีซอมบี้ทหารนะครับ เพราะตรงนี้มันมีไอเนี่ย ไอเดียสแตนเนี่ย ไอหอคอยสังเกตการณ์นะครับ ซึ่งใครอยากได้ sniper ก็มาได้นะ เพราะว่ามี spawn sniper นะครับ อ้าว ติดอะไร คุณน่ะติด ฉันน่ะไม่ติด ออกจากเมืองไม่ได้นะครับ โดน curse ไว้ เนี่ย ตรงนี้ก็มีจุดเป็น military route เหมือนกันนะ แถวเนี้ย ตรงนี้นะ แต่เนื่องจาก ID ผมเป็น ID Go Edition น่ะ นั่นแหละ ก็เลยอาจจะมีของ spawn เยอะหน่อย เนี่ย ก็มีอะไรมากมายเนาะ ก็มาเอาได้นะจ๊ะ วิธีการลงบันไดนะครับ หลายคนคงแบบเดินลงปักอย่างเงี้ย ขาก็จะหัก เราก็จะกระโดดไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้นะครับ วิธีการลงบันไดที่ถูกต้องนะครับ คือ อ้าว แล้วกูขาหักนะนั่น อย่าหันหน้าลงนะครับ ให้ทำเหมือนจริงอะนะครับ คือเราถอยหลัง ถอยหลังลงเงี้ยนะครับ เห็นไหม มันก็ฟืดลงสบาย ขาไม่หัก <laughs> แต่ตอนนี้ขาหักไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร ให้ดูเมืองนี้นิดหน่อยแล้วกัน เมืองนี้ก็มี ฟู้ดนะครับ ในนี้ก็มีอาหารมาหาได้นะครับ มีโปลิส มีอาวุธของเป็นของ military เอ้ย เป็นของ civilian นะครับ 7K ตียากเหลือเกิน ตรงนี้แล้ว วนขวาดีกว่านะ ทักซิโนทก วิ่งไม่ได้ <laughs> เซ็งเลย เป็นบ้านนะครับ อันนี้เป็นบ้านคน เข้าไปหาของได้เนาะ แล้วอันนี้เป็นลานอเนกประสงค์ ซึ่ง จะมีของพวก ของพวกช่าง drop นะครับ เมื่อกี้นะเห็นไม้ค้อนนะครับ มีหมวกอันอย่างนี้ด้วยนะ ที่ผมใส่ drop ด้วยนะ ไม่แน่ใจชั้น2มีหรือเปล่า ไม่เคยเอาบันไดมาต่อดูนะครับ ในบาง map นะครับ ในบางที่นะ ไอ้ตรงเนี้ย ชั้น2จะมีของ drop ดีขึ้น ดีกว่าปกตินะครับ ก็เอาบันไดมาต่อทูก็ได้ ที่สนามบินน่ะ อันนี้เป็น mechanic นะครับ ในนี้ก็ เนี่ย ของประมาณเนี้ย บางอันผมก็เก็บไปแล้วนะ แล้วก็มีนี่เห็นไหม เจอเลย ไฟ X แล้วก็เป็นบ้านนะครับ หายแล้ว มันมีวิธีทำให้เราหายเร็วกว่านี้ก็ได้นะ ใช้ stick กับ scrap metal ผสมกันจะกลายเป็น อันนี้เป็นกัน เป็นคงเป็นสนามยิงปืนนะมั้ง ใช่ปะ การถูกต้องนะครับ ก็มีปืน ในนี้นะ ทางนั้นก็จะเป็นหาดนะครับ มีของ spawn นิดหน่อย ตรงนี้ก็มีของ spawn นะครับ ตรง สุสานตรงนี้จะบอกเก็บยานแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าดัดจริตใช้ภาษาอังกฤษอีก โอเค โพสต์กับ store เนี่ย ที่ก็เขียนว่าโพสต์ตรงนี้กับ store เป็นที่ที่เข้าไปหาของใช้นะ ของ พวกนี้นะครับ ของพวกสิ่งก่อสร้าง construct อะไรพวกนี้ ได้ดีนะครับ ไฟด้วย ไฟก็หาได้ที่นี่ ไอ้ สปอตไลท์อะ lamp อะไรอะ นั่นแหละ จำชื่อไม่ได้ เก็บก่อน ผ้าเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ เอามาค้าเป็นนู่นเป็นนี่ได้นะ ก็เก็บไว้ มันมืดอะทำไงอะ รู้ว่ามองไม่ค่อยชัดหรอกเพราะมันมืด นัดเดียว โอเค ผมขออนุญาต เติมน้ำมันรถแล้วก็ กลับไปล่าสัตว์ของผมต่อแหละ ผมว่า ฝากไว้ด้วยนะ พยายามแบ่งปันนะครับ โลกเราอยู่ได้ด้วยกันแบ่งปัน เจอถังน้ำมันแล้ว ก็ ถ้า เราไม่เดือดร้อนอะไรแล้วช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ช่วยเหลือกัน คลิปต่อไป ช่วงนี้เดี๋ยวส่วนตัวนิด <laughs> คือก็ ไม่ค่อยอยู่ คือ อยู่เล่นเกมนะครับ แต่ยังมีอย่างอื่นทำ ก็เลย ไม่ค่อยได้เล่น เกมที่เห็นนะครับ สำหรับคลิปที่ติดน้องไว้ เคยสัญญาว่าจะให้อะไรเงี้ย สัญญาว่าจะทำ สัญญาว่าจะอะไรเนี่ย ก็ ขอโทษ <laughs> เห็นพี่ชุดนอนออกมาแถลงนู่นนี่นั่นหลายอันนะครับ เพราะว่าไม่แถลงหรอกขี้เกียจ โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวพยายามทำ DayZ แหละ DayZ ตอนนี้อัพอัลฟาไปอีกแล้วนะครับ ส่วน ไอ้ Don't Starve เนี่ย มันเหมือนกับ mod จะมีปัญหานะครับ mod หัวกระต่ายอ่ะ ก็เลยพอเล่นแล้วหลุดเล่นแล้วหลุด ทำแล้วแหละ แต่มันหลุดก็เลยแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ย มันไม่ stable นะครับ มันไม่เสถียรนะ ก็ ค้างไม่เยอะ แต่ก่อนดูเวลาดู caster cast แล้วค้างนี่หงุดหงิดนะ แต่พอมาทำเองแล้วก็ <laughs> ขอโทษครับ โอเค trick นิดหน่อยนะครับ พยายามเอาอะไรที่เราต้องใช้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ canteen เนี่ยเก็บไว้2อันก็ดีนะ ถ้าเราจะเดินทางไกลๆนะครับ พอกินอ่ะ เอากูเก็บไว้3ได้เหรอนี่ ผมเก็บไว้2อะไรครับ อีกอันผมลืมหยิบออก canteen เก็บไว้2อันก็ดีนะ เราจะได้ไม่เดือดร้อนมากอะเวลาน้ำหมด เพราะว่าจะมีขวดสำรอง แต่ไม่ต้องเก็บไว้3อันนะครับ มันจะเปลืองเนื้อที่เอาไปเก็บอย่างอื่นดีกว่านะครับ กระเป๋า เราก็ไม่เคยดู โอเค กระเป๋าเนี่ยที่ผมใช้อะ Alive Pack เนี่ย มันจะ จุน้อยกว่า กระเป๋าอีกอันนึง เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูแล้วกัน กดอะไรวะ แต่ว่า มันจะบรรทุกน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับ ซึ่ง ผมใช้อันนี้เพราะว่ามันเข้ากับชุดนินจาด้วย เพราะว่ามันสีดำนะ ถ้าใส่กิสลี่ก็ใส่อันนู้นแหละ มันจะได้สีเขียวเหมือนกัน โอ้ เติมน้ำมันเยอะเนี่ย ปกติรถคันนึงเนี่ย 4ถังเต็มนะครับ แต่ ถ้ารถเป็นรถ บรรทุกเนี่ย ก็เติมเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็ ขับได้นานกว่านะครับ โอเคไปแล้ว ผมวาวาเจอคลิปต่อไป สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ